สวัสดีค่ะ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บ่าวทูลสาวจอยนะจ้า ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง ประเด็น น้องอุ๋งอิ๋งและแม่หน่อยกับพ่อเอกนะคะ ที่มีประเด็นอยู่ตอนนี้ก็คือ พ่อโจมา นั่งเคลียร์นั่งคุยนะคะของเมื่อวาน ค่ะมันจะมี FC กลุ่มเล็กๆค่ะไม่กี่คนหรอก ที่เข้ามาปั่น ในช่องพ่อเอกแม่หน่อย มาปั่น ให้เสียความรู้สึก ทีนี้ ถ้าเป็น FC ตัวจริง เขาจะไม่พูด แบบนี้ มาปั่นในที่นี้ก็คือมาปั่นว่าเวลาน้อง อุ๋งอิ๋ง กินข้าวหรือทำอะไร อย่างกินข้าวก็จะพูดให้แม่หน่อยว่า ให้น้องกินมา ปลากระป๋องมาม่า กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์อย่างเงี้ยแล้วก็กินของที่น้องชอบอ่ะ คือแม่หน่อยเขาก็เข้าใจเพราะเขาเลี้ยงลูกมาของเขามาแบบนี้ นะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือโดนเกี่ยวกับพ่อเอก วันนั้นพ่อมากับพ่อเอกก็โดนค่ะ ว่า ทำไมถึงปล่อยน้องอุ๋งอิ๋งมากับพ่อเอกสองคน แล้วคนติดตามไปไหนแล้วพี่เองกี้ไปไหนแล้วแม่หน่อยไปไหน เป็นพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงทำไมมาด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็ไม่สมควรเนาะ ถ้าเป็น FC ตัวจริงเขาจะไม่ทำอย่างนี้เขาจะไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้ ก็ คือ FC พวกนี้ มันดีประสงค์ร้ายมันจะอยู่ด้วยกันค่ะ คือมันเป็นผู้อิจฉา คือณตอนนี้คือแม่หน่อยกับพ่อเอกเหมือนตกหลุมพรางของ มือพวก FC มือดี คือแม่หน่อยกับพ่อเอกอ่ะก็ต้องหนักแน่นค่ะถ้าไม่นั้นเราก็จะตกหลุมพรางเขาแบบนี้แหละค่ะในโซเชียลมันเป็นแบบนี้ ในฐานะที่เราเป็นพ่อเป็นแม่ เราก็ต้องหนักแน่นค่ะเพราะเราอยู่ในโลกโซเชียล และ FC ตัวจริง FC ตัวจริงเขาให้เกียรติพ่อหน่อยให้เกียรติแม่หน่อยกับพ่อเอกอยู่แล้วเขาจะไม่มีใครแตะอยู่แล้ว และเท่าที่สาวจอยเข้าไปดู คลิปนั่งเคลียร์นั่งคุยก็เหมือนกับ พ่อเอกกับแม่หน่อยตกหลุมพรางเขาให้เขาปั่นหัวเล่นค่ะ เพราะพวกนี้มันต้องการจะทำลายวงสาวน้อย มันทำลายบอสโจไม่ได้นะคะบอสโจแข็งแกร่ง เพราะแกมีภูมิต้านทานที่ดี จึงไปเล่นงานพ่อเอกกับแม่หน่อยค่ะ แม่หน่อยต้องคิด แล้วก็ต้องเตือนสติตัวเองกลับมา FC ตัวจริงอ่ะ จอยการันตีได้เลยว่าไม่มีใครตำหนิแม่หน่อยอยู่แล้ว เพราะ FC ตัวจริงอ่ะเขามีแต่ให้ เขาให้มาลัยให้ทิป ค่ะ FC ตัวจริงทุกคน เขารักแม่หน่อยพ่อเอกน้องอุ๋งอิ๋ง แม่หน่อยพยายามอย่าตกหลุมพรางเขานะคะ ค่ะ คือตอนนี้มันมาป่วนก็พยายาม เข้มแข็งไว้ค่ะ เข้มแข็งใจตัวเอง ค่ะ เพราะมันจะเจออีกเยอะค่ะ เพราะในโลกโซเชียลเราอยู่ในโลกโซเชียลเนาะ จะเจอแบบนี้เยอะมาก แล้วแม่หน่อยอ่ะ เป็นคนที่มีวาสนาดี ตายกี่ชาติก็หาไม่ได้ค่ะ ในโลกนี้ละ แม่หน่อยกับอุ๋งอิ๋งกับพ่อเอกวาสนาดีมาก เขาก็มาอิจฉาไงคะ เขาก็มาปั่นมาป่วน ค่ะ ค่ะ ทีนี้เขาเล่นงานบอสโจไม่ได้ เขาก็มาเล่นงาน แม่หน่อยกับพ่อเอก เพราะอะไร เพราะ แม่หน่อยพ่อเอกยังอ่อนโซเชียลอยู่ เขาก็เลยมาเล่นงาน ค่ะ ทีนี้เราก็ต้องให้กำลังใจแม่หน่อยพ่อเอก แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เพื่อให้ผ่านจุดๆนี้ไปได้ เพราะเราจะอยู่กับโซเชียลของมันอีกนาน ทีนี้เมื่อวาน แม่หน่อยกับพ่อเอกก็ได้มานั่งเคลียร์ เปิดใจ คลิปของบอสโจเมื่อวานก็รู้สึกโล่งนะคะ เพราะสิ่งต่างๆที่แม่หน่อยเขาทำกับลูก เขาปฏิบัติของเขาอยู่แล้ว ลูกเขาเป็นแบบนั้น น้องอุ๋งอิ๋งก็กินแบบนั้น หยอกเล่นกันกับลูก ก็ผิดนะคะแม่หน่อยบอกผิด ตัวนี้ก็อยากให้แม่หน่อยเข้มแข็งนะคะ อย่าตกหลุมพราง ห้ามตกหลุมพราง ถ้าตกหลุมพรางคือเราจะเสียประสาทไปกับมันอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าตอนนี้ งานของน้องก็เยอะ แล้วได้มาลัยก็เยอะ เราอยากทำอะไรเราก็ทำไปเถอะค่ะ อยากให้น้องกินอะไรก็กินเหมือนเดิมอะค่ะ FC ที่เขาให้มาลัยไปเขาก็ให้ไป ไม่ต้องไปสนใจใครค่ะ ไม่ต้องไปแคร์ใคร ก็ขอให้พ่อเอกกับแม่หน่อยหนักแน่นอย่างเดียวค่ะ เขาให้ด้วยเสน่หานะคะ FC ที่เขาให้ เขาไม่เคยห้ามโน่นห้ามนี่ เขาไม่เคยพูดนะคะ อันนี้เป็นไม่ใช่ FC ตัวจริงค่ะ ถ้า FC ตัวจริงเขาไม่พูดนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ให้กำลังใจแม่หน่อยพ่อเอกต่อไปนะคะ ถ้ามี FC คนไหนที่มีปัญหาให้มาแล้วก็ไม่ต้องรับค่ะ คืนเข้าไปมาลัยค่ะ เพราะปกติเรามีเงินเราก็ต้องใช้ใช่ไหมคะ ถ้า FC คนไหนให้มาแล้วมีปัญหาก็คืนเข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ของเขานะคะ ค่ะ คือตอนนี้เราพูดได้เต็มปากเลยนะคะ สาวจอยพูดได้เต็มปากเลยว่าเราแม่หน่อยกับพ่อเอกกำลังเข้าทางเขา จ้องทำร้าย ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลค่ะพวกนี้ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อเอกแม่หน่อย น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ